เดี๋ยวที่วันนี้เราทำอะไรครับ
ผัดฉ่า
อืม
ผัดฉ่า ปลาหัวกระโปง ใส่หัวแซลมอนนิดหน่อย
ใส่หัวแซลมอนด้วย
อืมแซลมอนซีกหนึ่ง เครื่องก็มีขมิ้น
อืม
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
อืม
แล้วก็พริกขี้หนู
อ่ะ
ชอบเผ็ดก็เอาเยอะๆแล้วก็กระเทียม แล้วก็ ตำลงไป
อืม
เอาแค่นี้ก่อน
เราก็โขลกเครื่องทั้งหมดลงไป ต้องโขลกแหลกนะคะ
หยาบหยาบ ไม่ต้องแหลกมาก น้ำมันลงไป ชอบมันหรือไม่มัน ชอบมันก็ใส่เยอะหน่อยไม่มันก็ใส่น้ำมันน้อยหน่อย
แล้วก็เอาพริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ใส่เข้าไป อื้อหือเตรียมตัวจาม
พอดีมีน้ำต้มจืดจะทำให้รสชาติอร่อยมากเป็นน้ำซุปก็ได้
อ่าพอดีเรามีน้ำซุปแล้วก็ใส่ลงไปหน่อย
อืม
อืม อันนี้เป็นน้ำซุปผักนะครับ
เราไม่ต้องไปเติมของอะไร
ใช่ ใช่ จามกันช่วยช่ายอีกแล้ว
กว่าปลามันจะสุกมันก็จะได้
ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว
มันจะน้ำปลา
น้ำปลา
ใช้ของดีๆหน่อย สองอย่างถ้าชอบน้ำตาลก็ใส่ไปที่บ้านไม่ชอบไม่ชอบกับข้าวหวาน
ต้องรอให้น้ำเดือดค่อยใส่ปลาใช่ไหมครับ
ใส่แล้วอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเข้าไป ปล่อยให้เขาสุกของเขาเองอย่าไปคน มันเหม็นข้าวได้
อืม
มีทั้งหัวแซลมอนมีทั้ง เนื้อปลากระพง ปนกันไป
แล้วแต่ชอบปลาอะไรก็ใส่ลงไป
ไม่ได้นะต้องกระพงขาวกับไอ้นี่แค่นั้น
เอาเลย
เออกระพงแดงได้ต้องเป็นปลาตัวใหญ่ๆ
เป็นปลาตัวใหญ่
จะเป็นปลาดุกก็ได้ดุกทะเลอะไรก็ได้ ทะเลดุกน้ำจืด แต่มันไม่อร่อยเหมือนพวกนี้ ปลาดุกทะเลอร่อยกว่าปลาดุกน้ำจืดไม่ค่อยอร่อย เขาไม่ค่อยทำ เดี๋ยวยกปกไปให้แม่ก่อน แล้วก็ปล่อยเข้าไป ไว้อย่างนี้กัน ถ่ายตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่ วันไหนถ้าไม่มีกระชายก็ใส่ข่า ให้พริกไทยอ่อนนี่ใส่ข่า ข่าต้มยำมันจะอวบอ้วนมันจะใหญ่มันจะอร่อย
ๆวันนี้ไม่มีกระชาย
วันนี้กระชายไม่มีจะใส่กระชายก็ได้ข่าก็ได้มันเผ็ดมาก วางไปดูมันก็หน่อย
อืม พอปลาสุกแล้วเราค่อยขยับกลับข้าง แล้วก็ต้องชิม
ชิมดังๆ เค็มไปนิดหนึ่ง
หัวปลาแซลมอนนี่เราหาซื้อได้ตามแมคโครนะครับเขาจะมี ที่แช่แข็งไว้อยู่ ต้องต้องถามนะบางที่เขาก็ไม่มีวางไว้ต้องถามแล้วเขาก็จะหยิบมาให้ชั่งเป็นโล
อร่อยมาก
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดฉ่านะเราจะใช้ปลา อะไรก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ขอให้เป็นปลาทะเลตัวใหญ่ๆหน่อย นะครับแต่อันนี้เป็นผัดฉ่าหัวปลาแซลมอนกับเนื้อปลากระพงเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า อ่ะสำหรับฮูล่าทำอาหารวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คราวหน้า